มา มา มาคิดกันมา มา มา มาฟังกันมา มา มา มาดูกันมา มา ชวนกันมามาชวนกันมาชวนกันมาสนุกด้วยกันชวนกันมามาชวนกันมาชวนกันมามาเล่นด้วยกันชวนเพื่อนๆของเธอและชวนเพื่อนๆของฉัน เพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นรักกันเล่นกันสนุกจัง
สวัสดีค่ะทุกๆคน รายการคิดสนุกมาแล้วค่ะ วันนี้พี่ฟอนมากับ
อาลีนค่ะ จันค่ะ ใบบัวค่ะออมสินค่ะ
พวกเราจะชวนทุกๆคนมาคิดสนุกด้วยกันค่ะ
มา หนึ่งสามสี่
รายการคิดสนุกวันนี้นะคะ จะชวนเด็กๆทุกๆคนมาคิดสนุกเกี่ยวกับร่างกายของเรา วันนี้เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ
ตา
ใช่แล้วค่ะ เราจะมาคิดสนุกเกี่ยวกับตาและการมองเห็นกัน เริ่มเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
งั้นก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ฟอนมีเกมสนุกๆ มาเล่นกับเด็กๆทุกคนค่ะ เกมนี้นะ พี่ฟอนจะทำท่าหนึ่งท่า แล้วก็โยนไปให้สมาชิกคิดสนุกคนที่สอง สมาชิกคิดสนุกคนที่สองก็ต้องทำท่าของพี่ฟอนและบวกท่าของตัวเองเข้าไป แล้วก็บวกเข้าไป บวกเข้าไป บวกเข้าไปเรื่อยๆ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ดูให้ดีและทำตามให้ได้ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เริ่มเลยดีกว่า ท่าแรก ตึง
ตึง
เย้ย ต้องทำท่าพี่ฟอนก่อนหนึ่งที อ่ะ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม ตึง
ตึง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 
โอ้โห
ตึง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 
โอ้โห
ตึง
เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็นๆ พี่ฟอนใบให้ท่าแรกของพี่ฟอนท่านี้ใช่ไหม ท่าที่สองใบให้น้องหน่อยค่ะ ท่านี้ ท่าที่สาม ตึง และท่าสุดท้าย แล้วค่อยเพิ่มท่าของตัวเองนะ พร้อมไหมคะ สมาชิกคิดสนุกอลิน
ข้าวค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ตึง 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 โอ้โห ยากเกินไปไหมเด็กๆ
ไม่ค่ะ
พี่ฟอนว่ายากนิดหน่อยนะ
หนูว่าไม่ยาก
สรุปยากหรือไม่ยาก
ไม่ยาก
ยากนิดหน่อยกับไม่ยากนะคะ งั้นพวกเรามาทำพร้อมๆกันทั้งห้าท่า อีกรอบนะ เด็กๆทางบ้านทำไปพร้อมๆกันนะ หนึ่ง สอง สาม
ตึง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 
ก็ไม่ยากนี่นะ งั้นเพิ่มอีกไหม
เพิ่มอีกค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะ พี่ฟ้อนสงสัยค่ะ ว่าเราใช้ตาของเราทำอะไรกันบ้างในวันแต่ละวัน ใช้ตาทำอะไรคะ
อ่านหนังสือค่ะ
ใช้ตาทำอะไรคะ
เล่นเกมค่ะ
เล่นเกม ใช้ตาทำอะไรคะ
ดูทางค่ะ
ดูถนนหนทางสำคัญมากเลยนะ ใช้ตาทำอะไรคะ
เขียนหนังสือค่ะ
อืม เด็กๆใช้ตาในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ มากมายเลย แล้วเคยสงสัยกันไหม ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่คุณครูชอบบอกเด็กๆว่า อย่าทำอะไรในที่มืดนะ อย่าอ่านหนังสือในที่มืด อย่าเขียนหนังสือในที่มืด อย่าวาดรูปในที่มืด เคยโดนพูดแบบนี้ไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วสงสัยไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
สงสัยค่ะ
พี่ฟอนก็สงสัยเหมือนกันค่ะ งั้นพวกเราต้องไปหาคำตอบจากใครคะ
หมอแอมค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เด็กๆสงสัยหมอแอมตอบให้ค่ะ
ทำไมเราถึงไม่ควรอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงน้อยคะ
เราไม่ควรอ่านหนังสือในที่ที่แสงน้อยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยสายตาของเราก็ต้องกรอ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 แบบนี้ไปตามตัวหนังสือใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมว่าดวงตาของเราเนี่ยเวลาที่กรอกไปซ้ายไปขวาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีกล้ามเนื้อแอบอยู่ข้างในลูกตาค่ะ แบบนี้เลย ซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้นะคะ มันก็จะเหมือนกล้ามเนื้อพวกแขนขาของเรานี่แหละเด็กๆถ้าเกิดว่าเวลาใช้งานมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้มันเหนื่อยมันล้าแล้วมันก็ปวดแล้วมันก็หมดแรงได้นะคะเด็กๆกล้ามเนื้อของดวงตาก็เหมือนกันค่ะเวลาที่เราอ่านในที่แสงน้อยมากๆนะกล้ามเนื้อพวกนี้ก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้เราเพ่งเพ่งเพ่งเพราะเราจะมองเห็นไม่ชัดใช่ไหมคะแต่พอเพ่งมากๆกล้ามเนื้อตาเหล่านี้มันก็จะค่อยๆอ่อนแรงแล้วมันก็จะเหนื่อยแล้วมันก็จะทำให้เราปวดตาได้ค่ะเด็กๆแล้วพอปวดตาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมทำให้ตาของเราล้ากลายเป็นว่ามองเห็นภาพเบลอสายตาพร่ามัวซึ่งมันไม่ดีเลยค่ะเด็กๆนอกจากนี้หมอเห็นเด็กๆบางคนแอบเล่นเกมหรือว่าเล่นโทรศัพท์ในที่มืดแบบนั้นก็ไม่ดีกับดวงตาเหมือนกันนะคะเด็กๆเพราะรู้ไหมว่าดวงตาของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากแต่บอบบางและซับซ้อนมากๆเลยนะคะมันไม่มีอะไรเปลี่ยน เฮ้อพังแล้วมันซ่อมไม่ได้นะเด็กๆเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือคราวหน้าเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้องทำยังไง ใช่แล้วค่ะก็คือต้องอ่านหนังสือในที่ที่แสงสว่างเพียงพอนั่นเองค่ะเพื่อไม่ให้สายตาของเราเนี่ยทำงานหนักจนเกินไป เอ้าไฟดับ ไหนเปิดไฟหน่อย นิ่งมืดไปอยู่สว่างอีกนิดนึง อืมแบบนี้แหละเยี่ยมค่ะ
ขอบคุณคุณหมอแอมมาก ๆ เลยค่ะ ที่มาให้คำตอบกับเราในวันนี้ เด็กๆ คะพวกเราไม่ควรเขียนหนังสือใน
ที่มืด
พวกเราไม่ควรอ่านหนังสือใน
ที่มืด
พวกเราไม่ควรวาดรูปใน
ที่มืด
และพวกเราไม่ควรเล่นเกมใน
ที่มืด
ไม่งั้นตาของเราจะ
เสีย
ใช่เลย ตาของเราไม่มีเปลี่ยนนะคะ คุณหมอแอมบอกแล้ว ดูแลรักษาดวงตาของเราให้ดีๆนะเด็กๆ และตอนนี้นะคะ รายการคิดสนุกก็จะชวนเด็กๆทุกคนไปสนุกกับเกม เอ๊ะชื่อเกมอะไรนะ
จำได้ไหม
งานพวกเราไปเล่นเกมจำได้ไหมด้วยกันเลยค่ะ
เย้
วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ พี่ฟอนจะให้สมาชิกคิดสนุกแบ่งเป็นสองทีม โอเค และพี่ฟอนก็จะมี
รูปภาพรูปภาพ
ภาพรูปร่างและสีที่เรียงตัวกันแบบนี้ แต่ละทีมต้องจดจำให้ได้ว่าเป็นรูปร่างอะไรสีอะไร และเรียงตัวกันอย่างไร พี่ฟอนให้ดูแค่สิบวินาทีนะ แล้วพี่ฟอนก็จะพลิก ปิด จากนั้นเด็กๆก็จะต้องไปที่กระบะ และหาชิ้นส่วนให้เจอ และติดให้ถูกต้อง ยากไปไหมคะ
ไม่ค่ะ
อยากเล่นหรือยังคะ
อยากแล้วค่ะ
มาดูซิว่าสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนจะจำได้ไหม เริ่มจากทีมของสมาชิกคิดสนุกจันและอลีนเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านเล่นไปพร้อมๆกันนะ จะเปิดโจทย์แล้วฮึบปึ้งหมดเวลาเริ่มได้
มันเจอแวบๆเขียว
จำได้ไหม จำได้ไหม
ฟ้า
จำได้ไหม
ฟ้าเป็นรูปนี้ใช่ไหมไม่ฟ้าสี
จำได้ไหม
สามเหลี่ยม
ช่วยกันด้วยนะทำได้ไหม
เขียว
จำได้ไหม
ฟ้าแล้วอะไรต่อ
ไม่รู้
เขียวฟ้าชมพู
จำได้ไหม
เขียวฟ้าชมพู
จำได้ไหม
เขียวฟ้าชมพู
จำได้ไหม จำได้
แล้วก็ชมพู
ไหม จำได้ไหม
ชมพูด้วยเฮ้ยไม่
จำได้ไหม จำได้ไหม
ชมพูหรือเปล่านี้เปล่า
จะหมดเวลาแล้วนะ จำได้ไหมอีกสองตำแหน่ง
เร็ว เดี๋ยวรู้แล้วเขียวฟ้า ได้ไหม
จำได้ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
และ ปิ้ง สรุปจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เย้
ไปทีมต่อไปกันเลย สมาชิกคิดสนุกใบบัวกับออมสินพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เริ่ม ตึง จำทั้งรูปร่างและสีนะคะ
ตรง
เริ่มค่ะ
วงกลมวงกลมสี
ดาว
แล้วก็ฟ้า ดาว สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สีเขียวเป็นเออ สีเขียวนี้
ลืมรูปทรงหรือเปล่า ลืมจำรูปทรงเปล่า
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอันนี้ไหม นี่แต่สีเหลืองเหลือง
อ่าตอนนี้มีอะไรซ้ำ
ไม่มีอะไรซ้ำ อ่ะเอาสีส้มมาถูกแล้วแต่สีฟ้า
แปะ มั่นใจ มั่นใจในตัวเอง
สีฟ้าสีฟ้ามีสีสีฟ้า
สีฟ้าอีกอันหนึ่งมีไหม สีฟ้าอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่สามเหลี่ยม ใช่ไหมนะ ลองแปะก่อน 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 มันคือห้าเหลี่ยมกับหกเหลี่ยมมันไม่เหมือนกันนะ ชัวร์ไหม
มันไม่เหมือนกันเพราะว่านี่ไงนี่เป็นนี่เป็น
ชัวร์ยัง
ช่วยแล้วช่วยแล้วค่ะ
มั่นใจหรือยังคะ
มั่นใจแล้วค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
ให้เฉลยเลยไหมคะ
ใช่เลยเลยค่ะ
และคำตอบก็คือ ตึง ถูกไหม
ถูกเย้
สรุปจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลย เด็กๆทางบ้านคนไหนดูเกมนี้แล้วอยากเล่นตามบ้าง ต้องทำยังไงคะ สมาชิกคิดสนุก
ไปดูวิธีประดิษฐ์กับพี่สโตนกันเลยค่ะ
พี่สโตนมาแล้วครับเด็กๆ มาดูวิธีการประดิษฐ์เกมจำได้ไหมไปด้วยกันเลยครับ มาแล้วมาแล้วก่อนอื่นเลยเตรียมกระดาษลังให้พร้อม ชิ้นต่อไปกระดาษร้อยปอนด์ครับ อุปกรณ์ตกแต่งเช่นสีไม้หรือจะใช้สีน้ำสีโปสเตอร์แบบพี่สโตนก็ได้ อย่าลืมต้องมีพู่กันด้วยนะ ต่อไปให้เด็กๆเตรียมลูกปัดหรือจะใช้เป็นทรายสีก็ได้ จะช่วยเพิ่มความสนุกเวลาหาชิ้นส่วนต่างๆได้ดีเลยละครับ ใส่ลูกปัดหรือทรายสีเข้าไปในกล่องกระดาษครับ เด็กๆอาจใช้กล่องเหลือใช้ที่สามารถหาได้ในบ้านก็ได้นะครับ จากนั้นนำกระดาษมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมแท่งยาวๆสองแผ่นแบบนี้ ของพี่สโตนตัดเป็นขนาด ห้าสิบสี่คูณสิบสี่ เซนติเมตรทั้งสองแผ่นเลยครับ แผ่นที่หนึ่งให้เด็กๆวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด เก้า เซนติเมตรลงไป ให้ได้จำนวน ห้า ช่องแบบนี้ครับ จากนั้นตัดสี่เหลี่ยมออกมาทั้งหมดเลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้คัตเตอร์ อย่าลืมระมัดระวังกันด้วยนะ เสร็จแล้วทากาวรอบๆครับ แล้วนำกระดาษลังที่ตัดไว้แผ่นที่สองมาประกบติดกันได้เลยครับ กดไว้จนกาวแห้งก็จะได้ช่องสำหรับใส่ชิ้นส่วนรูปทรงต่างๆแบบนี้ครับ เยี่ยม ขั้นตอนต่อไปหยิบกระดาษลังที่เหลืออยู่มาวาดรูปชิ้นส่วนรูปทรงต่างๆลงไปเลยครับ ถ้าใช้ไม้บรรทัดจะช่วยทำให้วาดเส้นได้ตรงแบบนี้เลยล่ะครับ ลองใช้กันดูนะ วาดรูปทรงที่เด็กๆชอบได้เลยนะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม หรือจะเป็นรูปดาวก็ได้ จากนั้นตัดชิ้นส่วนต่างๆของเราออกมาให้ครบเลยนะครับ เช็คให้ดีว่าชิ้นส่วนรูปทรงที่เราวาดสามารถเข้าไปอยู่ในช่องต่างๆได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ถือว่าผ่านครับ ต่อไปได้เวลาตกแต่งลงสีกันแล้วล่ะครับ พี่สโตนเลือกระบายสีช่องต่างๆโดยสีเข้มๆอย่างสีดำนะครับ เวลาวางชิ้นส่วนลงไปจะได้มองเห็นได้ชัดๆกันไปเลย ส่วนกรอบด้านนอกและชิ้นส่วนรูปทรงต่างๆ พี่สโตนจะเลือกใช้สีสันสดใส อย่างเช่น สีเหลือง สีเขียว หรือสีชมพู ชอบกันไหมครับเด็กๆ ลงสีกันเสร็จแล้วต่อไปมาทำแผ่นโจทย์ของเกมจำได้ไหมกันครับ นำกระดาษร้อยปอนด์มาตัดเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้ แล้ววาดรูปทรงสีสันต่างๆลงไป ยิ่งเด็กๆทำชิ้นส่วนรูปทรงเยอะเท่าไหร่ ก็จะสามารถทำโจทย์ออกมาได้เยอะเท่านั้นครับ เอาละครับ ทำเสร็จแล้วได้เวลาทดลองเล่นกันแล้วล่ะ จำโจทย์ให้ดีแล้วลุยกันเลย เด็กๆสามารถกำหนดเวลาในการจดจำเพื่อเพิ่มความท้าทายได้ด้วยนะครับ เกมนี้นอกจากจะสนุกแล้วยังได้ฝึกสมองด้วย ว่าแต่ เออ เดี๋ยวนะ เหมือนจะไม่ใช่ชิ้นนี้นี่นะ อ๋อ จำได้แล้ว ต้องเป็นชิ้นนี้ใช่ไหมครับเด็กๆ พี่สโตนยังมีเกมสนุกๆอีกหลายเกม อย่าลืมเข้าไปดูวิธีการทำเกมต่างๆอย่างละเอียดกันได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกครับ
พวกเราก็ได้คิดสนุกเกี่ยวกับร่างกายของเราในเรื่องของตาและการมองเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะ ต่อไปได้เวลาไปสนุกกับความรู้รอบตัวแบบไม่ธรรมดากันต่อกับ
Number
ไปกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และเลขประจำวันนี้คือ สามร้อยหกสิบ งั้นมานับทีละยี่สิบกันนะคะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ เพื่อนเพื่อนคะ ถ้าพูดถึงเลขสามร้อยหกสิบ
เพื่อนๆทางบ้านนึกถึงอะไรกันบ้างครับ
หนูนึกถึงหกสิบคูณหกได้สามร้อยหกสิบค่ะ หนูนึกถึงเงินสามร้อยหกสิบบาทค่ากับข้าวของคุณแม่ค่ะ หนูนึกถึงตอนที่ไปเที่ยวกระบี่ มีจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา วิวสวยมากๆเลยค่ะ เลขสามร้อยหกสิบที่พวกเราขอนำเสนอในวันนี้ก็คือสามร้อยหกสิบองศาที่เป็นวงกลมนั่นเองค่ะ
เพื่อนๆสามารถสังเกตได้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ เช่น
นาฬิกา พัดลม จานข้าว แก้วน้ำ รูของหลอดดูดน้ำ หรือเวลาที่เราหมุนตัวเป็นวงกลม ก็จะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่ามีอะไรที่เป็นวงกลม สามร้อยหกสิบองศาครับ
ขอบคุณ Number Gang มากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะเด็กๆ เพราะพวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่ทางช่อง
เอ แอล ที วี หมายเลขสี่ค่ะ
อย่าลืมกลับมาสนุกด้วยกันกับรายการ
คิดสนุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด นั้น สืออะไร พวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไร พวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก